ขับผ่านร้านนี้ทีไรคนเยอะตลอดเลยอะร้านก็เปิดมา สามสิบ กว่าปีแล้วอะแต่ก็ไม่เคยจอดกินสักทีนะ คนเยอะเกิน แต่ตอนนี้ได้กินสักทีเพราะเขามาเปิดสาขาใหม่ที่กรุงเทพแถวเกษตรนวมินทร์นะครับ ร้านนี้ก็มีชื่อว่าไก่อบโอ่งลุงกดนะครับ แต่ผมชอบชื่อเก่าเขานะ ชื่อเก่าเขามีชื่อว่าไก่อบโอ่งโป่งดินดำ สาขาแรกเขาอยู่ที่ทางไปเขาเขียวจังหวัดชลบุรีนะ ก็ร้านที่ต้นคลิปผมบอกว่าคนเยอะๆนั่นแหละ พอมาลองกินแล้วก็แอบติดใจนะ เพราะว่าเนื้อไก่เขามีความหวาน แล้วเนื้อไก่เขาก็ฉ่ำนะไม่แห้ง
นอกจากไก่อบโอ่งแล้วที่ร้านเขายังมีไก่หุบบอนต้มน้ำปลาด้วยนะครับ เนื้อเขาจะมีความนุ่มแต่หนังเขาจะมีความหนึบ พอกินพร้อมกันสองอย่างมันจะมีความนุ่มๆหนึบๆเคี้ยวเพลินดีครับ นอกจากเมนูไก่แล้วนะครับ ที่นี่เขายังมีอาหารอีสานด้วยครับ
อย่างเมนูนี้ก็จะมีชื่อว่าทะเลดองปลาร้าเดือดนะครับ เขาก็จะใส่ปลาหมึก กุ้ง ปู ปลาแซลมอน หอยแครง ไข่แมงดา
ซึ่งรสชาติอาหารก็จะมีความเค็มนำตามสไตล์อาหารอีสานเลยครับ
เมนูต่อไปชื่อว่าตำถาดร้านลุงกดนะครับ เป็นเครื่องเคียงตำถาดที่ไม่ค่อยเห็นจากร้านอื่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขามีขาไก่ด้วยทุกคน มีกุ้ง มีหมึกด้วยอะมีหอยหวานแล้วก็ยังมีหนังไก่ทอดด้วยอะทุกคน
เมนูต่อไปคือต้มแซ่บกระดูกอ่อนแบบตีไข่ใส่นะครับ มองเผินๆนึกว่าต้มยำนะเนี่ยทุกคน นี่แล้วดูชิ้นเนื้อกระดูกอ่อนของเขา สีสันคือน่ากินมากๆเลยอะต่อไปคือเมนูตำข้าวโพดไข่เค็มนะครับ
ข้าวโพดของเขาคือถูกใจมากๆ ไม่แห้งไม่เหี่ยวไม่ค้างคืนแล้วก็ไม่เหม็นหืนด้วย
นอกจากนี้เขาก็ยังมีเมนูอาหารอีสานอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับทุกคน ใครอยู่แถวเกษตรนวมินทร์ลองไปชิมกันดูนะครับเผื่อชอบนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับผมรสชาติอาหารเขาจะมีความเค็มนำตามสไตล์อาหารอีสานเลยครับ ถ้าใครเปิด จี พี เอส มาทางมอเกษตร พอถึงถนนสามแยกรัชดารามอินทราอย่าเลี้ยวตาม จี พี เอส นะครับ ให้ขับเลยสามแยกไปจะเจอสะพานลอยแล้วจะมีทางยูเทิร์นให้ยูเทิร์นตรงนั้นแล้วค่อยขับมาที่ร้านนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปรายละเอียดของร้านนี้กันอีกครั้งดีกว่า
ร้านนี้มีชื่อว่าไก่อบโอ่งลุงกดนะครับผม ซึ่งเป็นสูตรต้นตำรับจากเขาเขียวนะครับ ตอนนี้เขามาเปิดที่สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ
ร้านที่สาขาแรกเขาเปิดมามากกว่า สามสิบ ปีครับ จากร้านไก่อบโอ่งเล็กๆ เป็นร้านขนาดใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้มีลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วที่สาขาเกษตรนวมินทร์เนี่ยก็เป็นลูกสาวของลุงเขามาเปิดเองเลยครับ
จริงๆที่เขาขยายสาขามาเปิดที่กรุงเทพก็เพราะว่าลูกค้าเรียกร้องนะครับ ขอให้เขามาเปิด
ร้านนี้เขาเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สามทุ่ม ใครที่อยู่ชลบุรีก็แวะไปที่เส้นถนนทางไปเขาเขียวได้เลยครับ ส่วนใครที่อยู่ในกรุงเทพก็แวะมาที่สาขาเกษตรนวมินทร์ได้เลยครับผมสูตรเดียวกันครับ ส่วนราคาอาหารก็จะอยู่ที่ราคากลางๆนะครับ จะอยู่ที่ประมาณจานละ เจ็ดสิบ แปดสิบ ไปถึงร้อยก็มีครับ ส่วนไก่อบโอ่งจะอยู่ที่ตัวละ สองร้อย นะครับ ถ้าครึ่งตัวก็คือ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ
อย่างเมนูตำถาดร้านลุงกดนี่ก็จะอยู่ที่ถาดละ หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ แล้วต้มแซ่บกระดูกอ่อนแบบตีไข่ใส่อะหม้อเนี้ยแค่ เก้าสิบ เองอะทุกคน ส่วนเมนูนี้ทะเลดองปลาร้าเดือด ก็น่าจะเป็นเมนูที่ราคาสูงที่สุดในร้านแล้วอะทุกคน ถ้าไม่นับเมนูพวกไก่หนึ่งตัวนะ ส่วนที่นั่งก็จะมีตรงหน้าร้าน แล้วก็จะมีบนชั้นสองด้วยนะครับผม แล้วถ้าใครกลัวร้อนก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าที่นี่เขามีห้องแอร์ด้วยครับ แล้วก็มีที่จอดรถให้ด้วยครับผม เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็ลองตามไปดูนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย